เรื่องบางเรื่องที่เราทำกันอยู่ประจำนั้น บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่า มีความเป็นมาอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นการ นับลูกประคำ108เคยตั้งคำถามว่าตัวเลข108นี่มันมาจากไหน และก็มีความสำคัญอย่างไร ถามจาก ผู้รู้หลายท่านเนี่ยก็ ไม่มีคำตอบ จนกระทั่ง ได้คิด และมีบางท่านสะกิดใจว่า มีคำสวด ที่เป็น จำนวนตัวเลข บอกว่า คุณ พ่อมี21พระคุณของแม่มี12พระคุณของแม่โพสพมี39คุณพระพุทธเจ้ามี56คุณพระธรรมมี38คุณพระสงฆ์มี14ก็เลยเอาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมารวมกัน ได้108พอดี ก็ค้นหาว่าเอ๊ะ ไอ้108นี่มันมาจากไหน นะ ก็พอจะรู้แล้วว่ามันมีพระพุทธเจ้าเนี่ยคุณพระพุทธเจ้ามี56คุณพระธรรมมี38คุณพระสงฆ์มี14ก็เลยมานับ คำสวดเป็นพยางค์พยางค์ อิติปิโสภควาไปจนกระทั่ง จบก็นับได้56พอดี บทพระธรรมคุณสวากขาโตภควตาธัมโมไปจนถึงปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิ ได้38พอดี ส่วนในบทของพระสงฆ์นั้นในสวดตอนเดียวสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆได้14พอดี รวมแล้วเนี่ยได้108ตัวเลข108ก็ดีตัวเลข56 38 14ที่รวมกันได้108ก็ดีเนี่ยน่าจะมี ความหมายเชิงรหัสนัย ซ่อนเร้นอยู่ ก็ อาจจะตีความได้อย่างนี้ว่า108เนี่ย หมายถึงเราทำใจของเราเนี่ย ให้มาอยู่กับปัจจุบันเป็นหนึ่ง นะ เมื่อจิตของเรา ละจากการ คิดไปในอดีตก็ดีไปในอนาคตก็ดีจนกระทั่ง มาอยู่กับปัจจุบันขณะ มาอยู่กับปัจจุบันธรรมเป็นหนึ่ง เมื่อมันอยู่กับความเป็นหนึ่งนานๆเข้าเนี่ยความรู้สึกตัวนานๆเข้าเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ความ ว่างเรียกว่าศูนย์ เมื่อการอยู่กับความว่าง นานเข้าเนี่ย สิ่งที่จะรู้ต่อไปก็น่าจะเป็นการรู้มรรค4ผล4นะก็คือมรรค8แต่มรรค8อันนี้นี่ไม่ได้หมายถึงเป็นมรรค8ที่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะไปจนถึงสัมมาสมาธิ อันนั้นเป็นมรรคแผนที่ อาจจะกล่าวได้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และได้พิจารณาเส้นทางที่พระองค์ได้เดินทางมานั้นเนี่ย ก็ ยกให้สัมมาทิฏฐิ เป็น เบอร์หนึ่งเป็นเบื้องต้นที่สุด ถ้าหากว่าเราไม่มีความเห็นที่ถูกต้องแล้วเนี่ย เรื่องอื่นเนี่ยเป็นอันว่าพับไปได้เลย ความเห็นถูกต้องแล้วยังไม่ดำริ นะไม่ดำริที่จะทำไม่ดำริที่จะ ตัดสินใจทำลงไปเนี่ย มันก็จะไม่ดำเนิน เรียกว่าขั้นความคิดเนี่ยขั้นมโนกรรมเนี่ยต้องมีความเห็นถูกต้องและก็ดำรินะมี ความ ดำริหรือตริตรองที่จะดำเนินการ หลังจากนั้นก็จะไปเป็นการแสดงออกทางวาจาเรียกว่าเป็นวจีกรรม นะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ นะ สัมมากัมมันตะการงานชอบก็เนื่องไปสู่ในเรื่องของ กายเรื่องวาจาไปสู่เรื่องกายก็คือ เป็น วาจาและกายนะ วาจาและกายนี่ก็เป็นเรื่องของศีลนะ เรื่องการงานชอบการงานถูกต้อง นะ แล้วก็การเลี้ยงชีพชอบนี่ก็เป็นเรื่องของกาย ส่วนเรื่องของใจเรื่องของจิตใจเรื่องคุณธรรมเนี่ยก็ได้แก่สัมมา วายามะ นะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นสมาธิ ก็แบ่งเป็นปัญญาศีลสมาธิ อันนี้เป็น มรรคแผนที่ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นแล้วก็ดำเนินเป็นไตรสิกขา ในวิถีของการประพฤติปฏิบัติ จากนั้นก็ไปสู่เรื่องของการปฏิบัตินะไปสู่มรรคสู่ผล ครั้งที่ อาตมาได้ มาปฏิบัติธรรมในปี 2531 ในสมัยที่หลวงพ่อเทียนยังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ย ท่านได้พูดถึงมรรคแปด เวลาท่านอ้างถึงมรรคแปดเนี่ยท่านจะบอกว่าโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแล้วก็ อันนั้นเป็นพระอริยบุคคล8จำพวกนะ4คู่8บุรุษ ทำไมหลวงพ่อเทียนยังไปพูดเป็นมรรคแปด เราก็มารู้ตอนหลังนะว่า ผลของการ มีแผนที่แล้วเนี่ยจะต้องเริ่มเดินทาง นั้นการเดินทางทางจิตเนี่ยก็คือ มัน เดินทางไปแค่ไหนแล้วมัน ถึงอย่างไรเนี่ยมันเป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผล นะเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตตมรรคอรหัตผล แล้วก็นั้นมรรค8เป็นอรหัตผลแต่เรามักจะพูดถึงเรื่อง9ก็คือบวกกับนิพพานอีกอันหนึ่ง นะเป็นมรรค4ผล4นิพพาน1เป็น9แล้วพอถึง9เนี่ยตัวเลขที่เรานับจาก1 2 3 4 5ตอนเรามี4แล้วเราบอกเอ๊ะเราได้มากกว่า3แล้ว แต่มันยังมี5ที่มันมากกว่า4นะคนก็ต้องการมากกว่า ก็ได้5พอได้5มันมากกว่า4ก็จริงแต่มันยังมี6ที่มากกว่า5ก็แสวงหาการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ครั้นพอไปถึง8แล้วเนี่ย พอไปได้9นะใน9ไปถึงที่สุดเนี่ยมันกลายเป็น0นะเขาจึงบอกว่าสูงสุดกับสู่สามัญ ความเพิ่มพูนที่มากเข้ามากเข้าในที่สุดเนี่ย มันก็กลับรู้สึกเหมือนกับไม่มีอะไรเลย คล้ายๆกับว่าในสมัยที่เรายังไม่มีเงินทองมาก นะเราก็รู้สึกว่าการมีมากขึ้นเนี่ย มันร่ำรวย แต่พอคนที่ร่ำรวยจริงๆถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขากลับรู้สึกไม่ตื่นเต้นเลยกับการมีเงินมีทอง นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินบอกว่าสูงสุดกับสู่สามัญเหมือนกับการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน เราปฏิบัติภาวนา นะพยายามฝึกพยายามเพียร แต่เมื่อมันมีมรรคมีผลไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันกลับเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลย นะไม่มีอะไรเลยแต่ความไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันก็คือความพร้อมที่จะมีทุกอย่าง ฉะนั้น ไอ้คำว่าความว่าง นะความว่างในความหมายที่ ชาวบ้านเรารู้สึกเนี่ยมันหมายถึงว่าไม่มีอะไรเลย แต่ผู้รู้เนี่ยมองอีกชั้นหนึ่งว่าในความว่างนั่นแหละคือความพร้อมที่จะใส่อะไรได้ทุกอย่าง นะใส่อะไรได้ทุกอย่าง เหมือนกระเป๋าเราเนี่ยถ้าเราใส่เต็มไว้มันก็ไม่มีที่ว่างสำหรับที่จะใส่สิ่งของต่อไปแต่ถ้ากระเป๋าที่มันว่างอยู่เนี่ยมันพร้อมที่เสมอที่จะใส่ทุกอย่าง ที่จะบรรจุเข้าไปได้ ดังนั้นเนี่ยไอ้ศูนย์เนี่ยมันจึงมีความหมาย ใน เป็นตัวแทนของความว่าง นั้นตัวเลข108เนี่ย ก็ น่าจะเป็นรหัสนัยที่บอกความหมาย ในการประพฤติปฏิบัติว่าเมื่อเรารวมจิตรวมใจของเราให้ หลุดพ้นจากอดีตและอนาคตมาอยู่กับปัจจุบันธรรมจนเป็นหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะไปสู่ความว่างและความว่างนั้นจะนำไปสู่การรู้แจ้งในเรื่องมรรคผล นะมรรคสี่ผลสี่ นี่กลับมา พูดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ก็มี คุณพระพุทธเจ้ามี56คุณพระธรรมมี38คุณพระสงฆ์มี14น่าจะเป็นรหัสนัยอะไรบ้างหรือไม่ ในบทสวดสังฆคุณนั้นมันมี4นะหลักการของสังขารหรือหลักการของการอยู่ร่วมกันในหมู่สงฆ์นั้นมี4อย่าง คือสุปฏิปันโนคือเราจะต้องรู้สถานที่เวลาบุคคลหน้าที่นั้นๆนี่คือความจริงโดยสัมผัส หรือโดยสมมุติว่าดีนะที่นั้นเนี่ย เขาทำกันอย่างไรและเราควรจะทำดีตามที่เขาเป็น ส่วนอุชุปฏิปันโนนี่เป็นเรื่องของปรมัตถ์เป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของหลักการที่เราจะต้องยึดมั่นถือมั่น ต้องเรายึดหลักไว้นะไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นคือยึดเป็นหลักไว้ในใจ ทีนี้เมื่อปรมัตถ์กับสมมุติเนี่ยมันขัดแย้งกัน นะเราต้องหาหลักข้อที่3เรียกว่าอัตถสัจจะ หรืออัตถบัญญัติ คือจะต้องตีความให้มันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เกื้อกูล นะก็เรียกว่ายายะปฏิปันโนสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว นะ มาเป็นหลักในการ จัดความสัมพันธ์คือไม่ให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไปจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ต้องเป็นทุกข์นะเช่นเราเอียงไปตามสภาพแวดล้อมตามหมู่คณะมากเกินไปจนเสียหลักการของเราเราก็เป็นทุกข์ หรือว่าเราถือหลักการของเราเถนตรงจนกระทั่งไม่สัมพันธ์กับความเป็นจริงที่เขาเป็นกันอยู่ตามระดับความรู้ความเข้าใจของเขาของมิตรสหายในขณะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องขัดแย้งกับเพื่อนมิตร นะ ดังนั้นเราจะหาจุดที่เหมาะได้อย่างไรก็ต้องคำนึงจากหลักอันนี้นะ หลักอันนี้นี่เป็นศิลปะของชีวิต นะเราจะ ทำอย่างไรจึงจะพอเหมาะพอดี นะเขาบ้างเราบ้างอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข และในที่สุดเนี่ยมันก็จะไป เมื่อประสบการณ์มากเข้ามาเข้าเนี่ยมันจะมีหลักข้อที่4ก็คือ สงสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติสมควรแล้วก็คือ เป็นอริยสัจจะ คือเป็นธรรมของพระอริยะที่ว่ารู้มันเป็นอย่างนั้นแหละนะ พวกเราเกิดมา ไม่ว่าจะมากมายแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เคยมีลายมือเหมือนกันเลย นะดังนั้นตำรวจจึงจับอาชญากรได้โดยการพิสูจน์การพิมพ์ลายนิ้วมือนั่นแสดงว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นหนึ่งเฉพาะตน มีความเป็นหนึ่งเฉพาะตน เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเราก็เคารพความ เป็นหนึ่งเฉพาะตนเคารพความหลากหลายของสรรพสิ่งที่มีอยู่นะด้วยความน้อมใจ เช่นนี้เนี่ยเราก็จะไม่ทำลายธรรมชาติเราก็จะไม่ทำลายความจริง และเราก็เคารพความจริงเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ มีบทสวดว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นเคารพพระธรรม นั้น การรวมสี่คือหลักของสังฆคุณเนี่ย หรือหลักการบริหารองค์กรนะถ้าเราได้นำมาใช้ แล้วรวมเป็นหนึ่งอยู่ในจิตใจของเรา เราไปที่ไหนเนี่ยเราก็สำรวจซะก่อนว่าที่นั่นเขาว่ากันยังไง ดีของที่นั่นเป็นอย่างไร หลักการของเราเป็นยังไงเราตระหนักอย่างนี้เสมอเนี่ยมีความเข้าใจหลักสังฆคุณสี่อยู่ในจิตใจของเราเป็นหนึ่งอยู่เสมอเนี่ยเราไปอยู่ที่ไหนเราจะไม่ขัดแย้ง ไม่เป็นทุกข์เป็นโทษและสามารถที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนมิตรได้อย่างเป็นสุข อันนี้ก็เรียกว่าองค์คุณของพระสงฆ์14ทีนี้ในองค์คุณของพระธรรมเนี่ย องค์คุณของพระธรรมเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจว่า มันมี3กับ8เราอาจจะตีความว่า3นี่คือไตรสิกขาคือเรายุบ มรรคมีองค์8ที่เป็นมรรคแผนที่เนี่ย เป็นปัญญาศีลและก็สมาธิ นะ คือจากปัญญาเนี่ยพอไปสู่ตัวปฏิบัติที่เป็น ลักษณะภายนอกเนี่ยก็คือการแสดงออกทางกายวาจาเรียกว่าสำรวมกายวาจาเนี่ยก็ได้ชื่อว่าศีล นะการมีจิตตั้งมั่นเนี่ยได้ชื่อว่าสมาธิ การรู้เท่าทันกองสังขารเรียกว่าปัญญา ฉะนั้น จากมรรคแปดที่เป็นมรรคแผนที่เนี่ย ปัญญานะมีความเห็นถูกต้อง แล้วก็นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติเป็นศีลเป็นสมาธิแล้วก็วกวนมาสู่ปัญญาแต่ปัญญานี้เนี่ยเป็นปัญญาจากการปฏิบัติหรือเรียกว่าเป็นปัญญาจากประสบการณ์ตรง เป็นปัญญาของจิตใจไม่ใช่เป็นปัญญาของการใคร่ครวญเหตุผล หรือการไตร่ตรองด้วยสมอง ฉะนั้น ไตรสิกขาเนี่ยจึงนำไปสู่8นะ8ที่เป็นมรรคผลนะ ฉะนั้นเราอาจจะกล่าวว่าในเรื่องของคุณของพระธรรมนั้นเนี่ย เป็นคุณทางด้าน สติปัญญาภายใน นะ จะต้อง นำไปสู่การรู้แจ้งนะนำไปสู่การรู้แจ้งเป็นมรรคเป็นผลเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตตมรรคอรหัตตผล ซึ่งเป็นเรื่องของคุณธรรมภายในจิตใจ แต่น่าอัศจรรย์ตรงที่ว่าไอ้38เนี่ยมันก็ไปตรงกับ มงคล38นะ พอดีเลย กับมงคล38จึงเป็น character หรือเป็นลักษณะ นะของบัณฑิตของผู้รู้หรือผู้มีสติปัญญาซึ่งเราก็จะเอามาพิจารณามาไต่ตรองว่า ผู้รู้ผู้มีสติปัญญานั้นเนี่ย ควรจะ แสดงออกอย่างไรบ้างนะ ในที่นี้เราอาจจะพูดคร่าวๆว่า ในหลักของ การเข้าถึงเนี่ยหรือประตูของมงคล เบื้องต้นเนี่ยต้องมีอยู่2บาทคาถา คืออเสวนาจะพารนังการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตการบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชา นะอันนี้เป็นเบื้องต้นที่สุดเนี่ยแสดงที่การคบผู้คน นะไม่คบคนพาลคบบัณฑิต แล้วก็มีท่าทีต่อบุคคลที่ควรบูชานะทำความเคารพ บาทคาถาที่สองนี่ ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตะปุญญตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคารมุตตมัง คือไม่คบคนพาลคบบัณฑิตแล้วเนี่ยยังต้องอยู่ในประเทศอันสมควรด้วย นะ คือถ้าว่าเราไม่ สร้างสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลเนี่ยมันก็พัฒนาไปไม่ได้ และการที่เรามาถึงตรงนั้นได้ก็คงจะเป็นบุพเพนะ คือ เป็นบุญที่ได้ทำไว้ก่อนนะ และ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราจะต้องตั้งตนไว้ชอบตั้งตนไว้ชอบก็หมายถึงรู้จักวางตัว ในการศึกษาเรียนรู้พัฒนาตนเอง มีการควบคุม อารมณ์สติปัญญาของตน นะอันนี้เป็นเรื่องของมงคล38ถัดไปก็อาจจะเป็นหลักการในการฝึกตนเนี่ย นะ มีบาทคาถาว่า พาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุชิคิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคารุมุตตมัง นะ ก็ เป็นพาหุสัจจันจะคือเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสิปปัญจะเป็นผู้มีศิลปวิทยา นะ วินโยจะสุชิคิโตคือวินัยที่ศึกษาดีแล้วคือเป็นผู้ที่มี วินัยของตนเอง แล้วก็สุภาษิตาจยาวาจาคือการพูดอะไรเนี่ยก็เป็นสุภาษิตคือพูดแต่ความจริงย่อมเป็นสุภาษิต อันนี้ก็เป็นหลักการฝึกตน ในส่วนของมงคล38เนี่ยคงมีรายละเอียดวันนี้เราหยิบก็มาพูดแต่เพียงเท่านี้ก่อน ว่า character ของบัณฑิตนะของผู้ที่ฝึกตนเนี่ย ต้องวัดได้จาก ที่เป็นภายนอกก็เอาหลักการของมงคล38นี่มาตรวจสอบมาวัดมาดู นะจะเห็นคุณภาพของผู้คนก็ดูที่การใฝ่ใจในการนำความเจริญหรือ นะประพฤติตามมงคลที่เป็นมูลของการนำความเจริญมาสู่ตน ส่วน คุณของพระพุทธเจ้านี่มี56 เรื่องของ56นี่ก็คือเรื่องของการชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็คือความบริสุทธิ์ เรา รู้แล้วว่า ถ้านับเอาตั้งแต่ช่วงที่เราเกิดมาจากท้องแม่เนี่ยเราก็บริสุทธิ์มาคือเป็นก้อนธาตุก้อน ธรรม ที่เป็นไปตามสภาวะเพื่อความมีชีวิตนะคือหมาย ถึงว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยกลไกซิสเต็มหรือระบบ ร่างกายต่างๆก็ทำงานของเขา นะโดยที่เราไปบังคับบัญชาไม่ได้ นะ ฉะนั้น เมื่อมันทำงานไปแล้วเนี่ยต่อมาเมื่อเติบโตขึ้นเราก็เรียนรู้เราก็สมมุติชื่อสมมุตินามเรียนรู้ภาษาคือสมมุติเนี่ยภาษาทั้งหมดเป็นสมมุติ นะที่เรา เป็นผู้ไปตั้งชื่อให้กับวัตถุหรือสิ่งของต่างๆหรือนามธรรม นะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วเราก็สามารถสื่อสารกันได้ แต่คำพูดเนี่ยไม่ใช่ตัวความจริงแต่ตัวความจริงนี่มันไม่พูด เราต่างหากเป็นผู้ที่ไปกำหนดนะ นามให้มัน นี้ การรู้อย่างนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่ การเรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราไปติดยึดในคำพูดทั้งหลายหรือสิ่งที่เรา สมมุติให้มันว่ารวยว่าจนว่ามีว่าดีว่าชั่วเนี่ย นะว่ามีว่ายากจน เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เราตกลงยอมรับตามสัญญา จำที่เรามี แต่อะไรเล่าที่เป็นตัวที่จะนำให้เราไปรู้แจ้งในเรื่องนี้เนี่ยเราก็คือการกลับไปถึงเรื่องความบริสุทธิ์นะ แต่ความบริสุทธิ์ ที่เราสัมผัสได้ก็คือเกิดจากท้องพ่อท้องแม่แล้วเนี่ยเราไม่มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรพ่อแม่มาสมมุติชื่อให้เราแล้วเราก็ถือว่าชื่อนั้นเป็นของเราและในที่สุดเราก็เลยกลายเป็นตัวนั้นไปเลยนะตามชื่อที่เราได้รับการสมมุติจากพ่อแม่มา แต่ถ้าเราลึกไปกว่านั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าการที่ เรายังมาเวียนตายเวียนเกิดอยู่ ก็เป็นผลมาจากการที่เรายังมีเชื้อกรรม นะ ที่กำหนดให้เรามาเกิดนะต้องมาศึกษาเรียนรู้ จนกว่าจะถึงพระนิพพานแล้วไม่กลับมาเกิดใหม่ ทีนี้การชำระจิตของตนให้ขาวรอบเนี่ยมันจะต้องรู้เรื่องอะไร ก็มีอยู่แล้วในบทสวดมนต์ที่ว่า อุปทานในขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ยเพราะฉะนั้น5ตัวแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องเจาะศึกษาให้รู้ว่าขันธ์ห้านะ คือกระบวนการที่คนเราคิดได้เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบ นะเป็นส่วนๆอย่างไรบ้างนะได้แก่รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็มีอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจนะประตูทวารทั้งหลายต้องมีวิญญาณนะมีจักขุวิญญาณโสตวิญญาณ ฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณและมโนวิญญาณ นะ แล้วก็มี อารมณ์ภายนอกนะรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เข้าไปกระทบอันนี้เราเรียกว่ารูปนะรูปแล้วก็มีเวทนามีความรู้สึกสุขมีความรู้สึกทุกข์มีความรู้สึกอทุกขมสุข นะที่เป็นภายใน แล้วก็นำไปสู่สัญญานะสัญญาก็คือสิ่งที่จำได้หมายรู้เนี่ยเข้ามานะสังขารก็คือการนำเอาสิ่งที่เป็นสัญญาและความรู้สึกนะ ถึงผ่านประตูของรูปมาแล้วเนี่ยเข้ามาคละเคล้ากันมา ปรุงแต่งขึ้นมาจนกระทั่งเป็นความคิด หนึ่งๆนะ ที่มีบทบาทต่อชีวิตของเรา ฉะนั้นการรู้แจ้งในขันธ์ห้าเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเรารู้แจ้งในขันธ์ห้าเนี่ยก็เหมือนกับ เรารู้จักเครื่องยนต์ที่มันทำงานได้ นะมันเคลื่อนไหวไปเป็น ระบบของมัน ต่อมาเราถอดเครื่องยนต์ออกไปนะ ถอดเครื่องยนต์แต่ละส่วนแต่ละระบบเนี่ยออกมาวางไว้ต่างหากนะ แม้ว่ามันจะมีกลไกมีระบบของมันตามสัญญาของมันเนี่ยแต่มันไม่เคลื่อนนะไม่เชื่อมกัน นะมันก็ไม่ทำงาน ฉะนั้น ขันธ์ห้าที่มีอยู่เนี่ยแต่มันไม่ทำงาน มันไม่ทำงานมันก็ไม่ปรุงแต่ง นะมันก็บริสุทธิ์ตามสภาพของมันแต่ละชิ้นแต่ละส่วน แต่มันไม่มีการปรุงแต่งนะ ให้เกิดการเคลื่อนไหวจนลวงตาของเราได้อีกต่อไป คำว่าขันธ์ห้านี่ที่จะนำไปสู่ความทุกข์ก็คืออุปทานที่เรายึดติดในรูปเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็อายตนะหก นะในบท พระสูตรเนี่ยที่สอนให้คนเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ยก็คืออนัตตลักขณสูตรเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงอนัตตลักขณสูตรเนี่ยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เป็นพระอรหันต์ สอนชฎิลสามพี่น้องเนี่ยอาทิตตปริยายสูตรก็คือสอนเรื่องอายตนะหก ที่ต้องลุกร้อน เล้าลมด้วยไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ด้วยความเกิดความแก่ความตาย นะ ที่ทำให้เราต้องเร่าร้อนนะ ในที่สุดเนี่ยเราก็ต้อง ฝึกจนกระทั่งมีสติเฝ้าทวาร นะทั้ง6นะอายตนะทั้ง6ที่แข็งขัน และในที่สุด56เนี่ยก็กลายเป็นอินทรีย์5อินทรีย์6นะก็คือ มีความ เป็นใหญ่ในอินทรีย์5นะในคุณธรรม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เนื่องจากการรู้แจ้งในขันธ์ห้าแล้ว แล้วก็มีอินทรีย์6ก็คือมีสติกำกับทวารทั้ง6อันนี้ก็กลายเป็น เมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็จะชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณของพระพุทธก็คือความบริสุทธิ์คุณของพระธรรมก็คือปัญญาคุณของพระสงฆ์ก็คือหน้าที่ บริสุทธิ์ปัญญาหน้าที่ เป็น สรณะที่พึ่งของเรา นะในการย้ำเตือนตัวเอง แล้วก็ กลับไปสู่108นะก็คือ ทำจิตให้เป็นหนึ่งไปสู่ความว่างและไปสู่มรรคสู่ผล ฉะนั้นการที่เรานับลูกประคำ108นะการสวดมนต์108จบอะไรทั้งหลายที่เป็นเรื่อง108เนี่ย ถ้าเราถอดรหัส ของตัวเลขเหล่านี้มาเป็นความเข้าใจแล้ว นะเราก็จะสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องและก็รู้ด้วยว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมาจากหลักของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ซึ่ง จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้ สำหรับวันนี้ การ อธิบาย บทสวดมนต์ นะแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องหลักธรรมนะก็ คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม อาจจะเป็นการสมควรหรือไม่ที่เราจะปล่อยให้จิตใจของเราเนี่ยมีความเศร้าโศกมี ธุลีกิเลสนะมีความทุกข์มีความ พิลี้พิไลลำพันธ์ต่างๆเนี่ยให้มันทุกข์หม่นไหม้ตลอดทั้งวันก็คงจะไม่ดี ฉะนั้นวันนี้นี่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุข ในการทำงานร่าเริงเบิกบานนะ ทุกขณะทุกขณะขอเจริญพร